เอาหาหาที่นั่ง เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้เออยืนอยังนั้นได้เห็นเห็นหมดอ่ะเออเออนั่งไปเอออ่าเอา
ใส่แว่นนะ
พยายามเพเยอหน้าออกมาเออเออ
ข้างเดียวกันไหมอ่ะข้างเดียวกันไหมอ่ะ
เฮ้ย เอาไปลง YouTube
เออเออเอาเอามาเลยอ่าพร้อมยังพร้อมยัง
นั่งนั้นตามสบายเลย
เออเอออากระปัวอากระปัวไว้สบางกี่เอ้ยเออกระปัวกุยเออเออ
บังใครบ้างไหมอ่ะ
โอเคนะ
อย่างเลย พวกเรามีความสุขสนุกมากมายดูแลเพื่อนเป็นอย่างดีเนาะเอ่อค่าใช้จ่ายทั้งหมดเตือนก็เป็นคนบริหารเป็นคนดูแล
ดูแลเพื่อนเป็นอย่างดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่เหลือแบบน้อยมาก แค่หนึ่งพันบาทกับคลิปนี้ซึ่งซึ่งเมื่อตอบแทนกับน้ำใจของบอยกับเตือนเนี่ยแบบมันมันไม่สามารถจะพูดได้เนาะ
ถูกถูก มันทดแทนกันไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้จบแบบ
ศูนย์บาท
ศูนย์บาท
Happy ending
อ่าเอาขอเสียงปรบมือให้กัน
เดี๋ยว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 ขอเสริมหน่อยโบยยิงยันยงดีไหม
กูรู้มึงอันนี้ไม่ใช่สาระ
โอยโอ้ยโอยโอ้ย
ไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวให้ไปให้ไปกับเตือนได้คุยอะไรนิดนึงกูกำลังทางการมึง
นี่คุยอะไรนิดหนึ่ง
นะให้ให้บอกให้บอกความรู้สึกก็ได้ค่ะอ่ะ
ก็ก็ดีใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจมาก ๆ ที่ห้องเราเป็น number one เพราะว่ารวมทีมมากันเมื่อไหร่ ห้องเรา จะพร้อมเพรียงกันแล้วก็คือมาทุกคนแบบ
สนุกสนาน
enjoy อ่ะ
เออแล้วก็
มีความสุขอ่ะ นึกถึงภาพคือรูปทุกรูปซีซั่นที่ 5 แล้วไม่เคยลบออกเลยเพราะมันลบไม่ได้
อืม
ดูรูปนี้รูปนี้แล้วทุกคนเนาะ
เออ
เออทั้งสักแววตาทั้งท่าทางพวกเราโอ้แบบมีความสุขอ่ะ แล้วก็ทริปนี้พิเศษสุด ได้สองหนุ่ม
เออ
เนาะสองหนุ่ม number one น่ะ
อ่าครั้งหน้ามาอีกนะครั้งหน้ามาอีกนะครั้งอีก
เต๋ มาไกลมาก ก็สามสาม
ครั้งครั้งหน้ามาอีกนะ
สามสมาชิกเพิ่มมาสามคนมาไกลมาก
เออ
แล้วเพื่อนเสีย
เออ
เออ
สละน่ะเนาะ
ใช่
ใช่
แล้วก็ป๋อง
ใช่ เออ
สุดยอดเลยเพื่อน
สุดยอดมาก อืม
แล้วก็
นักกี้
จี
จิอ่า
เนาะเพื่อนเป็นครั้งแรกที่มา
โอเค
สุดยอดเลย
โอเคอ่ะเตรียมด้วย
ชิ้นชิ้น
นะแล้วก็คือขอให้พวกเราก็คือ
ได้น้ำลายมัน เออ
รักกันเป็นเพื่อนกันตลอดไปแบบนี้นะเพื่อนนะ
รวม รวมทีมกันอย่างนี้เนาะ
จ้ะ
เออเรารักกัน
จ้ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะทุกคน
ได้ โอเค แล้วก็พวกเราทุกคนขอเสียงปรบมือให้กับเรไรกับแป๊ะ
ใช่
พัทยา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 
ที่ เนาะ
ยังตั้งให้อีกเลย
แล้วก็ แล้วก็
ทุกคนเลย
เอา
สมชายที่ไม่ได้มา
เอาอย่างนี้ในฐานะที่พวกเราพวกเราส่วนใหญ่
ออกมา ใจ
ทุกคนสำคัญหมดเลยนะคะเพื่อนทุกคนเลย
จะมาอยู่แล้วอ่าทุกคนสำคัญ แต่ว่าเราอยากฟังเสียงเพื่อนเราที่มาครั้งแรกเนาะได้แสดงความรู้สึกแล้วก็เขาจะได้เขาจะได้
เออ ใช่ เพื่อนเราสำคัญทุกคน
มากับเราในครั้งหน้าอีกไงอ่ะอ่ะขอเชิญขอเชิญขอเชิญนิดนึงป๋องนิด
เจ๊มึงเตรียมตัวไปพูด อ่ะ
เฮ้ย
นึง
ควรล่อเพื่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ตอนตอนเรียนมีแต่คนลอกมึงนะเนี่ย อ่ะโอเครู้สึกแค่ง่าย ๆ รู้สึกยังไง แล้วก็ครั้งหน้า
เออทางโน้นทางโน้นแสงมันจะอ่ะไปทางโน้นอ่า
ให้คำสัญญาว่าจะมาอีกอะไรอย่างนี้
หน้าห้องหน้าห้องหน้าห้อง
อ่ะ มา
กูเพิ่งบอกว่ากูจะเลิกใหม่ พี่พอ
ก็ได้กอดจีรอบหนึ่งจะมาอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยคนนี้ยังไม่มาเฮ้ยคนนี้ยังไม่เคยมา
อ่ะยังไม่เคยมาพร้อมกันเออยืนทั้งหมดเออเออโอ้ยนั่นยังไม่เคยมาคนนั้น
มันอยากกอดไอจิ มันอยากกอดไอจิ
เปล่า
ไป ผิดคนมึง
แต่นั่งมามันก็คง
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเริ่มที่ที่ป๋องก่อนอ่ะ
อีจี้มึงไม่ต้องมายืนใกล้พี่เชียร์หรอก
อยากถ่ายวิดีโอ
ไม่มาแล้วกันกลับแล้ว
อ่ะแล้วอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวฟังเพื่อนก่อนทุกคน
ก็ดีใจนะเพื่อนๆเรารักกัน
จับมือมันเหมือนแบบ
มหกแต่วันนี้ก็เหมือนเมื่อวานนี้เลย
เหมือนว่า
ยิง
ฟังเพื่อนก่อน
เมื่อวานเนี้คือเราเหมือนมหกจบใหม่เมื่อวานนี้เอง
อ่า
ยังรักกันดียังยังเฮฮาปาร์ตี้กันดีอยู่
อ่า
ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจ กลับมาวันนี้อยากให้ถอนตัวคนทั้งหมดทุกคนแล้วก็ละลายพฤติกรรมเหมือนเมื่อคืนเนี้ happy มาก
ใช่
ทุกคนเนี่ยเป็นที่มีวันนี้ได้ขอบคุณ
โอ้โอ้จะจูบปาก
แรงใจแรงเชียร์
อ๋อข้าวติดปากโอเค
อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย
ส่วนเพื่อนจีนะ
จีอ่ะจีพูดเลย
ลอกมันทั้งหมด ทุกอย่างความรู้สึกเนี่ย
มันล่อแต่มหกยัน
แม่งยังจะจ่ายเลยมาลอกอีก
เอาง่ายๆข้างหน้าใหม่ไหมคะ
มาค่ะถ้ามีโอกาสถ้าแบบ
เฮ้ย มันต้องมี
เรา
สัญญาอะ
เราเรา
อ่า
ล่วงหน้าสักสามเดือนเหมือนปีนี้
จ้ะโอเคอ่ะปรบมือให้เพื่อนจีหน่อยมาเลยมาที่พี่เชียนเจนเจนเจนของเราเจนของเรา
ดีใจดีใจมากดีใจมาก
มาครั้งนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
เพื่อนมา
คือถ้าไม่ติดงานสำคัญจริงๆต้องมา
อ่า
เออ
ต้องมาทุกครั้ง
อืม
ก็ให้ไป
ขอบคุณขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับขอบใจมากครับ
อืมอ่าโอเคขอบคุณตรงนี้ด้วย
เพื่อนไม่ต้องพูดหรอก
อ่ะ
เฮ้ย
ให้มันหน่อยให้มันหน่อย
พูดหมดแล้ว มีเขาจะสารภาพอีกไหม
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาสารภาพป่ะเอาไม่ใช่โอเคอ่ะขอเสียงปรบมือให้เพื่อนเราหัวหน้าสุดท้ายหัวหน้านิดนึง
ท้าย
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายหัวหน้า
ก็ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ เพราะว่าการที่เราจะมารวมกันแบบนี้ง่าย ๆ เนี่ยมันยาก แต่เพียงแต่ว่าเราเอาใจมา เมื่อเราเอาใจมา เราเอาเวลาให้ตรงกันทีนี้เราจะไปตรงไหนอะไรอย่างไร ถ้าเราเอาใจไปมันยังไงมันก็ไปได้
เออช่างมากับใจ
ฝากว่าปีนี้เราเริ่มต้นขนาดนี้ ปีหน้าก็ต้องมีอีกอย่างน้อย เราไม่ได้มาต้องการเรามาเที่ยว แต่เราต้องการมาพบปะเพื่อน อย่างน้อยคนมีบุญด้วยกันทั้ง 18 19 คนเนี่ยได้มานั่งกินข้าวด้วยกัน ได้มานอนด้วยกัน แล้วก็ได้มาแล้วก็ได้มาทำทุกอย่างด้วยกันตรงนี้เป็นเป็นอะไรที่ที่พวกเราคาดหวังทุกอย่างเอ่อผมเอ่อผมเองเนี่ยผมเองถ้าหากโตไปในวันข้างหน้าบางทีบางอย่างมันก็ต้อง support พวกเราในบางเรื่องได้เหมือนกัน
นี่
รอระยะเวลาอีกหนึ่งปี
ขอให้ได้โต
โอเคครับทีนี้ขอให้พวกเรามีความสุขแล้วก็เดินกลับ
เดินกลับไม่ได้ ไม่ได้เดินไม่ได้
โดยสวัสดิภาพนะครับเพราะว่าเพราะว่ายังไงยังไงพวกเราก็ต้องโตอีกวันข้างหน้า เมื่อคืน 50เท่าไหร่54 55เหมือนเด็กอายุ 16นะครับขอบคุณพวกเราอีกครั้งนะครับขอบคุณ
เดี๋ยวนะ แล้วก็สุดท้ายเลยก่อนที่เราจะถ่ายรูปหมู่กันตรงนี้ก่อน
อ่าตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
อ่ะปรบมือให้วรรณาด้วยภารกิจหลายอย่างสุดท้ายเพื่อนเราก็มาเพื่อนเราก็มาเพื่อนเราก็มาน่ารักมาก
ไม่มาแต่ได้มา
ก่อนนั่งดิก่อนนั่งดิ
เออเออบอกไป
ก่อนนั่งดิ
โอเคเนาะขอบคุณคนนะเอาขอบคุณทุกคนนะโอเคสุดท้ายเลยหนึ่งสองสามชัยโยชัยโยชัยโย
เอาไป
ไม่ดอกสักทุนเลย
ถ่ายรูปตรงนู้นถ่ายรูปตรงนู้น
ถ่ายรูปถ่ายรูปตรงนี้
เดี๋ยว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 ให้จุ๊บมานั่ง
เออ
อันหนึ่งสองสามแป๊บซี่เฮ้